นี่คือปราสาทตามอญนะคะ ปราสาทตามอญเป็นโบราณสถานนะคะ สันนิษฐานว่าสร้างใน ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม กว่าๆถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนาะ ค่ะ มีอายุ นะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีอายุนานเท่าไหร่ ก็น่าจะละหลักร้อยหลายร้อยปีอยู่นะคะ สี่ห้าหกร้อยปีเนาะ <coughs> ค่ะ แล้วก็ภายในตัวปราสาทเนี่ยนะคะ ก็จะสร้างด้วยอิฐนะคะ แล้วก็ ภายในก็จะบรรจุ พระพุทธรูปนะคะ น่าจะเป็นที่สำหรับการบรรจุพระพุทธรูปสำคัญ ซึ่งอันนี้คือด้านในเนาะ นี่คือด้านในนะคะ สาธุ ซึ่ง ในสมัยยุคโบราณตรงนี้น่าจะเป็น พื้นที่หนึ่งในใน ในการทำ ขึ้นมาเพื่อให้กลุ่มคนได้มาสักการะบูชาหรือสมัยนั้นอาจจะเป็นการสร้างเป็นปราสาทหลังเล็กแล้วก็สร้างไว้สำหรับการประกอบพิธีกรรม อ ของชุมชน ที่นี่ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้สร้างเพื่อไว้พระพุทธรูปหรืออาจจะเป็นรูปเคารพอื่นที่เป็นพระศิวะพระอะไรก็ได้ถ้าสร้างในยุคขอมจริงๆนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะเพราะว่าแบบนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ ในชุมชนที่ ไม่มีหินก้อนใหญ่ๆนะที่เอามาสร้างเป็นตัวปราสาทแบบ องค์ๆเหมือนปราสาทยายเหงานะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะมาตั้งแล้วก็ทำพิธีกรรมต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของ โบราณนะคะอันนี้ก็เป็นพื้นที่โดยรอบนะคะ ก็จะมีการตัดหญ้าแล้วก็ดูแลความสะอาดนะคะต่างๆซึ่งมาแต่ก่อนไม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะแต่พอมาทุกวันเนี่ยก็คือสงบเงียบ นะคะสะอาดแล้วก็น่าเที่ยวนะคะมีการเก็บกวาด ทำอย่างดีให้เป็นที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมได้อย่างดีมากเลยนะคะ